บ้านทรงไทยประยุกต์ หนึ่งไร่สองงานสิบแปดตารางวา อยู่ที่เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ติดแม่น้ำท่าจีนด้วย
ก่อนอื่นเลยผมขอเท้าความถึงที่มาที่ไปของบ้านทรงไทยประยุกต์หลังนี้ก่อนนะครับ คือราคาประเมินจากธนาคารของทั้งบ้านและที่ดินหลังนี้ สี่สิบเอ็ด ล้านจากธนาคารครับประเมินมาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาขายในราคา ยี่สิบห้า ล้าน เพราะว่าหลังนี้เป็นบ้านสั่งสร้างมาครับ แต่เกิดปัญหาทางการเงินของคนจ้างเองทำให้ทิ้งมัดจำไป แต่ด้วยความที่เจ้าของเขาอะเป็นคนสร้างแล้วอยากทำให้เสร็จบวกกับวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างอะคนจ้างเขาต้องการของดีของใหม่ที่สุด วัสดุทุกอย่างเลยต้องใช้เวลาในการหา เลยต้องกว่าจะได้กว่าจะค้นหาแต่ละจังหวัดไม้ไซส์นี้สเปคนี้เสาใหญ่สเปคนี้ต้องเป็นแผ่นเดียวเท่านั้นประมาณนี้ทำให้แบบการสั่งสร้างบ้านหลังเนี้ยใช้เวลาสร้างทั้งหมดอะหลายปีมากอย่างต่ำๆเลยสองปีกว่าแล้วครับผมทำให้เกิดความผูกพันในเมื่อทิ้งเงินมัดจำไปแล้ว เจ้าของบ้านเขาก็ยังอยากสานและสร้างต่อให้เสร็จ เพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจ แล้ว ยี่สิบห้า ล้านเนี่ยคือเขาไม่ได้ขายเอากำไรมากมายเลยนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะทำให้บ้านเนี่ยมันเสร็จ แล้วก็ไม่ได้ทำให้เสร็จแล้วก็ขายอย่างเดียวด้วย เดี๋ยวจะมีจัดสวนให้ทำรั้วให้อีก เดี๋ยวทำห้องน้ำออกแบบอะไร เดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผม
แน่คุณเมืองจะรีวิวได้ยังจ๊ะ นมแม้นเดี๋ยวล้อจนด่ากระเปื่อยมาแล้วเนี่ย
ทำไมวันนี้เรียบร้อยจัง
<laughs> หมาหมานี่ไง
รีวิวบ้านเรือนไทยเขาเรียกว่าทรงไทยประยุกต์อ่ะสวัสดีนะครับกราบกราบงาม
พา เออ อย่าให้ปวดหลัง
ๆอ่ะสวัสดีนะครับวันนี้เราสองตัวบาทนะครับอาละวาดอยู่ที่อ่าเดิมบางนางบวชติดแม่น้ำท่าจีน
เดิมบางนางบวช เออ อืม
นี่ไง เป็นบ้านทรงไทยเขาเรียกว่าหมู่ห้า
มันยังไงหมู่ห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมู่บ้านนะไทยประยุกต์มันจะมีหมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่เก้าอย่างเงี้ยเออแต่ของเราหมู่ห้า
เออ
เขานับจากจั่ว
อ๋อ
อ่า ไม้สักทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกประดู่ชิงชันอะไรไม้แดงอะไรอย่างงี้กี่ห้องนอน
มัน เจ็ด
เจ็ดห้อง
เออ
ห้าห้องน้ำกี่ห้อง
ห้าห้อง
โรงจอดรถอีก เจ็ดสิบคัน
โอ้โหได้จอดได้สบายสบายอ่ะถ้าจะเอามานะ
เนื้อที่ทั้งหมดนะครับแปลงนี้อยู่ที่หนึ่งไร่สองงานสิบแปดตารางวา
อืม
นี่ เป็นบ้านทรงไทย อยู่บนเนื้อที่ถมแล้วเนี่ยติดแม่น้ำท่าจีน
อ่ะ
อยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัด
สุพรรณบุรี
อ่า
แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ไม่ได้ห่างจากแหล่งท่องเที่ยวเลยนะบึงฉวากสักประมาณสี่โลครึ่ง
ใช่ ใครมีลูกเล็กเด็กแดงหรือคนเฒ่าคนแก่ที่อยากไปดูอควาเรียม
ปาโลมา
ไม่มี
พูดถึงไง
อ๋ออควาเรียมเป็นปลาพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืด
อืม
อ่าอยู่สี่กิโลครึ่ง อันนี้มันห่างจากเส้นสามสี่ศูนย์มาสักไม่กี่กิโลมองเห็นเนี่ย เดี๋ยวภาพมุมสูงโดนนะครับ จะมองเห็นเลย
มันเข้า
เราอยู่ตรงแยกปากน้ำเนี่ยวัดปากน้ำจากพิกัดมาเลยวัดปากน้ำครับ
มันเข้าได้หลายเส้นหลายทาง
ใช่ จะเข้ามาทางบึงฉวากก็ได้
อืม
หรือต้องเข้าแยกปากน้ำก็ได้
ได้หมด
อ่า เสากลมๆอย่างนี้นะ
ทำไมทำไมอ่ะ
เนี่ย เป็นเสาที่แบบไม่มีต่อนะ
อ่ะ
อ่า
กลึงใหม่ทั้งต้น
ใช่ ทั้งหมด
สามสิบ
แปด
แปดแปดต้นสามสิบแปด
สามสิบแปดต้น ไม่รวมเสาปูนต่างหากนะ
อ่ะ
อ่า บ้านหลังนี้ยังทำไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
อ่า ยังไม่มีห้องน้ำ
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าถ้าทำห้องน้ำแล้วเนี่ย เขาเคยมีประสบการณ์มา คนเจ้าของบ้านนะนะ เขาเคยมีประสบการณ์ว่าถ้าทำห้องน้ำแล้วมันเหมือนบ้านมือสอง ห้องน้ำมันมีการใช้แล้ว
อ๋อ
เหมือนมีการมาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เออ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 
เขาก็เลยแบบว่าถ้าลูกค้ามาถ้าเอาจริงๆเขาจะทำห้องน้ำให้ห้าห้องที่เขาวางแผนวางแผนไว้
แล้วอีกรั้ว
โรงรั้วอีก ครัวอีก
หัวอีก
อ่า อันนี้เสร็จแต่ตัวบ้านอย่างเดียว
อืม
เนี่ย อันนี้ห้องนอนนะ ดู ห้องนอน ใหญ่เกิน
แล้วมีที่เปิดไปชมวงชมวิว
อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูทีละห้องนะ
อืม
เออ
อันนี้หนึ่งแล้วนะ
หนึ่งไร่สองงานสิบแปดตารางวาราคาประเมินบ้านพร้อมที่ดินประเมินแล้วอยู่ที่
สี่สิบเอ็ดล้าน
โอ้โห อลังการกันไปเลย
เออ
ยี่สิบห้าล้านเนี่ยเราจะทำให้อีกอีกเยอะนะครับ
อ่ะ
จะใช้งบประมาณอีกสัก ประมาณสี่ห้าล้านได้ เดี๋ยวผมให้ดูรอบนอกก่อน
อืม
นี่ ตอนนี้เขาจะทำเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อืม
อ่า ที่วางแผนไว้นะ ห้องน้ำจะอยู่นี่ อันเนี้ยจะเป็นโรงครัว
ห้องครัว อ่า
โรงครัว เดี๋ยวเขาจะปรับเคลียร์ออกทั้งหมดจะไม่เหลืออะไรแล้วจัดสวนให้ด้วย
อืม
เสาเข็มตอนแรกพี่เขาเตรียมทำเขาเรียกว่าทำฝายหน้าบ้านให้
อาการดินสไลด์ไง
อ่า แต่บางคนเขาบอกว่าไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบเพราะว่ามันจะเสียกับธรรมชาติที่บ้านติดแม่น้ำมันจะปลูกต้นมงต้นไม้อะไรไม่ได้ มันจะ
อืม
เสียบรรยากาศตรงนั้นไป
แต่ฝั่งเนี้ยเป็นคุ้งใน
อ่า มันไม่ใช่เป็นช่วงโค้งนะ ไทยประยุกต์ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อือหือ
อือหือ ดู
เนี่ยยายชอบตรงนี้มากเลย
ฮะ
เช้าเช้าหรือก็เย็นๆก็นั่งเนี่ยคุยงานกันเนาะ
ดู ใช่
เออ
ส่วนใหญ่จะไม่คุยงานนะสิ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรอะไรที่มีฟองฟองอะไร
อ๋อ น้ำยาล้างจาน
เออ ใช่ มานั่งล้างจานกันตรงนี้ถุย
กวนตีนขมับแม่ง
พื้นเนี่ยไม่มีทรุดปวกไม่มีกิน
ไม่ไม่ไม่
ผีไม่มี
ไม่มี
หน้าขาวๆเนี่ย
ไม่ใช่ผี
อ้าว
อืม
ไม่มีแน่นอน
อันนี้เป็นรับรองก็ได้
ทำไมถึงรู้ไม่มี พี่เจ้าของบ้านเขาชื่อพี่ไก่
เพราะมันนอนอยู่คนเดียว
เขามานอนอยู่คนเดียวแล้วเขาพาพระมาทำพิธีทางสงฆ์อะไรเรียบร้อยครับถูกต้องเป็นชาวพุทธอะเนาะ
อ่า
อ่า ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
เป็น เฟอร์นิเจอร์
อ๋อ ไม่มีอะไรเลย
ดูห้องเยอะมากนี่พี่เขานอนอยู่นี่ บ้านใหญ่โตแต่มานอนอยู่มุมเนี้ย
แล้วพี่ก็จะไม่นอนอย่างนี้ไหมเนี่ยเออ
<laughs> มานอนเฝ้าบ้าน ตัวบ้านเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
เหลือแต่ห้องน้ำกับห้องครัวแล้วก็กำแพง
เออ
พี่เขาก็รับปากว่าจะทำให้เสร็จจบตามที่วางแผนไว้
ก็ใครจะมาจับจองเจ้าของก็เซ็นทำสัญญากันเลยว่าต้องทำอะไร
ทำสัญญาไว้แล้วก็ทำอะไรบ้าง
เออ
ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องโอนก็แค่นั้นเอง
เอออย่างนั้นเนี่ยจบ
นี่
ของเราพูดกันตรงๆนี่เนี่ย
แล้วเราก็จะมีพื้นที่เหลือเยอะอีกนะด้านข้างบ้านเดี๋ยวพาไปดู
เออ โอ้โห ที่โอ้โหนี่เพราะอะไรพูดไม่พูดไม่ถูกอะ
โอ้โหนะมองไม่เห็นเพราะปิดหน้าต่างอยู่
มันใหญ่มาก
นี่ บ้านใหญ่โตดูดูนอนดิ
อืม
พี่เขานอนคนเดียวนอนเฝ้าครับ นอนบ้างไม่นอนบ้างอย่างเงี้ย นี่อันเนี้ยอ่ะเปิดหน้าต่างออกมานี่เป็นห้องพระนะห้องนี้จะเล็กที่สุดเพราะเป็นห้องพระ
อ่า อืม
อันเนี้ยเปิดมา เนี่ยท่านผู้ชมเห็นเสาเข็มไหมที่เขาเตรียมจะทำไอ้เนี่ยหน้าท่าน้ำของเรานี่แหละทำเขื่อนเขื่อนกั้นนี่แหละ
อืม
เตรียมไว้หมดละ นะครับแต่ว่า อ่าแล้วแต่ถ้าใครจะเอาก็บอกเขาทำต่อถ้าใครไม่เอาก็ไม่ต้องทำก็แค่นั้นเอง
ไม่เอา เออ ก็ง่าย
อ่าแล้วดู ข้างบ้าน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเปิดหน้าต่างแป๊บนึงนี่มันยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเห็นไหม
ๆแล้วเพื่อนบ้านก็ดีนะ
นี่ เนี่ยพื้นมันถมหมดแล้วดูไหมสูงกว่าข้างบ้านอีก เนี่ย เออบางคนบอกว่าคำถามแรกเลยบ้านไม้เรือนไทยอย่างเงี้ย
เขากลัวเออ
มีผีไหม แค่เนี้ย
อันนี้ไม้ไม้มือหนึ่งนะ
อืมไม่ใช่ไม้มือสองไม่ได้ไปซื้อต่อ มันไม้เก่าไม่ได้ไปรื้อบ้านใครมานะ
ไม่ใช่
ไม้มือหนึ่งทั้งหมดทั้งหลังนะ
เขาเรียกเขาเรียกไม้อะไรนะที่ไม้เกษตรอะไรนะ
ฮะ
ใช่ป่ะ
ไม้อะไร
จากจากจากที่เขาเลยอ่ะ
คือเจ้าของอ่ะเขามีโรงเลื่อยเอง
อืม
เออแล้วเขา
ก็ยายก็พูดไม่ถูกไง
เออเขามีโรงเลื่อยของเขาเองแล้วตอนเนี้ย อ่าเขาไม่ได้ทำโรงเลื่อยแล้วเขาก็เลยมาทำสร้างบ้าน
<laughs> อืม โอ้เสาแต่ละต้นนี่โอ้โห ถือว่างานเขา
ลองลองโอบเนี่ย
พอดีเลย
อืม
เห็นไหม
เออ ไปดูบริเวณข้างล่างบ้างไหม โอ้แต่ถ้าดูข้างบนก็เห็นหมดแล้วล่ะ
อืม
ข้างบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินดูห้องนี้ทะลุ
จะจะ จะไปนับเสาไหมล่ะ
สมมุติใต้ถุนยกสูงนะเราสามารถเข้าไปผูกผูกเปนอนได้นะ
เอาเอา ถุงเป็นเมตรเลยนะ
อ่า โอ้โหอย่าถามว่ากี่ตารางเมตรนะมันไม่รู้เลยถ้าดูจอดรถนี่นี่รถทีมงานกันนะเนี่ย รถทีมงานกัน
<laughs>
นี่ออกมาก็จะเจอแม่น้ำเลยนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนั่งเล่นได้อีกที่หนึ่ง
อ่า
อือหือ
โอ้โห ทำเป็นอะไรลูกกงเนาะลูกกงไม้เนาะ
ใช่
หรือจะปูพื้นเป็นไม้ดีวะ
ปูเอาไม้เป็นไม้ปาเก้ก็ได้
เออได้นี่วะ
อ่า ถ้าเอาปาเกลียวไม่ได้หมัดหนัก
<laughs> ปลาตะป๋องได้ป่ะ
ไม่ได้
<laughs>
เออฝาด้วยนะ
เออโอ้ยตรงนี้ลมเย็นดีเฮ้ย
โอ้ดู ดูฝาเนี่ยเป็นฝาแบบไม้ เรือนไทยจริงๆเลยนะครับ
ฝาเฟียมลูกฟัก
อ่าท่องมาซะนานเลย
อื ม
นั่นเดี๋ยว นู่นประตูรั้วเราทางเข้าอยู่นู่น เห็นไหมบ้านคน นี่ เราว่าบ้านเราใหญ่แล้วนะ ตรงนี้ใหญ่กว่าอีก สูงห้าเมตรไม่ได้ทำเพื่อหนีน้ำท่วมนะ ทำเพราะว่า จะดูวิว
เอาบรรยากาศ
ใช่เป็นเหมือน
อืม
โหใหญ่มาก อันเนี้ยเดี๋ยวพี่เขาจะทำแนวกำแพงให้หมดเลยกำแพงปูนนะครับไม่ใช่กำแพงลวดหนามนะ
โอ้โห
ถ้าลวดหนามเขาเรียกรั้ว ถ้ากำแพงเนี่ยเป็นเป็นกำแพงปูน
<laughs> อืม
อ่าเมื่อกี้ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นใช่ไหมที่ผมบอกเนี่ย เออเดี๋ยวดูภาพมุมสูงนะ
อ่า
สวยมากนะครับ มันได้บรรยากาศเลยแหละชนบทแบบ อืมเกินคำบรรยายอะคำว่าติดแม่น้ำนี่มันก็โอเคแล้วอะ แล้วยิ่งราคาประเมิน สูงกว่าราคาขายอีก
เออแล้วก็เฮ้ย
เมื่อก่อนพี่เขาขายอยู่ราคาห้าสิบล้าน
อยู่อย่างนี้ก็ดีนะสงบดีเหมือนกันเนาะรถราไม่ได้เจ้าจ้าไม่ได้ติดถนนแบบใหญ่ๆเนาะ
ใช่ ส่วนตัว
เออ
เหมือน private อะ เมื่อก่อนพี่เขาประกาศขายอยู่ที่ห้าสิบล้านนะครับตอนนี้ลดราคามาเหลือยี่สิบห้าล้าน
โอ้โหครึ่งครึ่งเลยเนี่ย
เหตุ อ่าเหตุผลเพราะอะไรบางคนบอกว่าหุยรถเยอะอย่างนี้มันที่มันมีปัญหาแน่เลยมันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาครับอยากขาย
ถนนก็
อ่า
เห็นกันกันจะๆนี่เนี่ย
ใช่โฉนดลอยด้วยไม่ได้ติดอะไรด้วย
อืม เออ
หนึ่งไร่สองงานสิบแปดตารางวา อ่า คุ้มนะครับอย่างเนี้ยถ้าใครจะกู้ก็เกินราคาขายอ่ะอ่ะนะโอเคก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งหลังหนึ่งแปลงนะครับหนึ่งผลงาน บ้านทรงไทยประยุกต์
อ่า
บนเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานสิบแปดตารางวาที่เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี
อ่า
ติดกับชัยนาทเลย
ติดแม่น้ำท่าจีนวะ
ใช่
อืม
หรือใครจะมีนายทุน เรา เปิดขายนะครับเปิดขายทุกระดับ
อืม
ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาชมดูได้
อ่า
เนาะ
ไปเถอะ
ไปละบ๊ายบาย